ผู้นำไทยกลายเป็นเซลส์แมนไปแล้ว การที่ไปแล้วไปฝรั่งเศสและเอาผ้าขาวม้าเนี่ยมาทำเป็นผ้าพันคอเนี่ยมันเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่กล้าหาญมาก ผมยังไม่เคยเห็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคนไหนเลย ที่ออกไปนอกประเทศแล้วไปขายประเทศไทย ผมคิดว่าผู้นำไทยเนี่ยไปเป็นเซลส์แมนเนี่ยไม่เสียหายตรงไหน นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเนี่ยเป็นนายกมาเกือบ7 เดือนละ ผมไม่ได้มีอะไรที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์ท่าน เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าท่านตั้งใจทำงานดี แต่ช่วงหลังๆนี้ผมคิดว่าการกระทำของท่านบางครั้งเนี่ยมันจะดูเวอร์ และถูกเข้าใจผิดไปเยอะมาก วันนี้ผมจะเอาหลายหลายมิติของนายกเศรษฐาทวีสินเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง ตอนนี้ที่มีชื่อที่สุดก็คือว่านิตยสาร Time Magazine เอารูปท่านนายกขึ้นมาว่า The Salesman วงการสื่อมวลชนหรือตามโซเชียลมีเดียก็รีบออกมาวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาบอกว่าผู้นำไทยกลายเป็นเซลส์แมนไปแล้ว เรียกค่าด้อยค่าเซลส์แมนว่าเป็นพนักงานขายไปเสียอย่างนั้น ไม่ได้อ่านข่าวเนื้อในเลย ว่าคุณเศรษฐาให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไง ถ้าเราเข้าไปอ่านข่าวเนื้อในแล้วคุณเศรษฐากล่าวถึงนโยบายเศรษฐกิจในยุคที่เขาเป็นผู้นำว่า เขามีเป้าหมายจะ กระตุ้นการเจริญเติบโตเศรษฐกิจไทย และจะพยายามยกสถานภาพของไทยบนเวทีโลกให้สูงขึ้น หลายคนก็บอกว่าท่านเดินทางไปต่างประเทศเยอะแล้วกัน176 วันแล้วมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด อายุ 62 เป็นนายกไม่ถึง 7 เดือนเดินทางไปได้ถึง 10 ทริป อเมริกาจีนญี่ปุ่นยังไม่นับล่าสุดเยือนออสเตรเลียสหภาพยุโรป การเข้าร่วมประชุม เศรษฐกิจโลกที่ World Economic Forum ที่เมืองดาวอสสวิตเซอร์แลนด์เป้าหมายคือดึงดูด นักลงทุนต่างชาติให้เข้ามาลงทุนในโครงการขนาดใหญ่ของไทย คุณเศรษฐาบอกกับนิตยสารไทม์อย่างนี้ครับว่าผมต้องการบอกโลกว่า ประเทศไทยเปิดรับสำหรับธุรกิจต่างชาติอีกครั้งแล้ว คุณเศรษฐาพูดถึงที่สิงคโปร์จัดรายการของ Taylor Swift เพียงประเภทเดียวในอาเซียน ท่านยอมรับเลยว่าสิงคโปร์ฉลาดมาก ซึ่งถ้าเป็นท่านจะทำแบบเดียวกัน แล้วท่านยังพูดต่อว่าจริงๆแล้วประเทศไทยนั้นน่าดึงดูดกว่าสิงคโปร์ไม่ใช่แค่ Taylor Swift แต่ยังเป็นดารานักร้องชั้นนำอื่นๆอีกด้วย ท่านผู้ชมครับ เรามาวางใจเป็นกลาง ท่านจะชอบหรือไม่ชอบคุณเศรษฐา แต่เราต้องยอมรับ ข้อเท็จจริงว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีต่อจากรัฐบาลคสช.นั้นมีข้อจำกัดหลายประการทั้งข้อจำกัดภายในภายนอก ผมคิดว่านายกเศรษฐาทำงานได้เต็มที่อย่างเต็มที่ภายใต้ข้อจำกัดของสิ่งแวดล้อม เท่าที่จะทำได้ เพราะปัญหาใหญ่ของท่านนายกเศรษฐาคือระบบราชการที่เป็นตัวจักรกล ไม่ยอมเคลื่อนตัวเพื่อรองรับนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีที่ออกมา เร็วมาก คือพูดง่ายๆว่าข้าราชการนั้นปรับตัวไม่ทันเพราะว่า เราอยู่ในระบบ ราชการที่เป็นใหญ่ในยุคลุงตู่มาเป็นเวลาเกือบ9 ปี 9 ปีที่ผ่านมาระบบราชการเป็นใหญ่กว่าทุกๆอย่าง แต่พอนายกเศรษฐามาซึ่งเป็นคนมาจากภาคเอกชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภาคอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งการทำงานเพื่อขายบ้านขายที่ดินนั้นเป็นการทำงานที่ค่อนข้างจะถึงลูกถึงคน ดูเดือดเลือดพล่าน บุกทะลวง ไล่ซื้อที่ดินเพื่อเก็บเอาไว้ในแลนด์แบงก์ และขณะเดียวกันออกแบบบ้าน เพื่อชิงตลาดให้ได้จากอสังหาริมทรัพย์อีกเป็นจำนวนหลายสิบรายจนถึง100 ราย หลายคนถามว่าไปต่างประเทศเพื่อทำอะไรเป็น10ทริป คำตอบคือไปเพื่อเชิญคนมาลงทุนเมืองไทยเพราะเขามองว่าตอนนี้เศรษฐกิจไทยเสี่ยงที่จะตกอยู่ภาวะชะงักงัน หลังวิกฤตโควิดมาแล้วการขยายตัวเศรษฐกิจไทยอยู่ในภาวะเติบโตเพียง 2.7% น่าจะต่ำที่สุดในกลุ่มประเทศอาเซียน ด้วยความหวังดีก็เลยคิดจะแก้ปัญหาด้วยนโยบายดิจิทัล ควบคู่การดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาใช้จ่ายในประเทศมีนโยบายการยกเลิกวีซ่า ให้ฟรีวีซ่านักท่องเที่ยวหลายประเทศจีนอินเดียคาซัคสถานไต้หวันเป็นต้น ด้วยเหตุนี้ช่วงเวลาประมาณ2 เดือนครึ่งตั้งแต่1 มกราคมถึง 17 มีนาคมที่ผ่านมา ก็เลยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติสะสมมาเที่ยวเมืองไทยแล้วมากกว่า8 ล้านคน เพิ่มขึ้นกว่าเวลาเดียวกันในปีแล้วถึง 44% ครับ 44% ทำรายได้เข้าประเทศไทยตั้ง 300,000 กว่าล้านบาท นี่คือในระยะสั้นส่วนในระยะยาวนั้นก็มีโครงการดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติมาควบคู่กันไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมไฮเทคอุตสาหกรรมใหม่ๆเช่นรถ EV เช่น Tesla หรือบริษัท EV ของจีนแบตเตอรี่ซอฟต์แวร์ชิปคอมพิวเตอร์ เชื่อมโยงกับปัญญาประดิษฐ์ AI พยายามสร้างเมืองไทยเป็นฮับแฟชั่นเข้ามาในประเทศไทยเพื่อสร้างความเติบโตระยะยาว ผมอาจจะเห็นไม่เห็นความแตกต่างของนายกเศรษฐามากกว่าท่านผู้ชมบางท่าน ผมคิดว่าผู้นำไทยเนี่ย ไปเป็นเซลส์แมนเนี่ยไม่เสียหายตรงไหน ไม่เสียหาย ถ้าเราใจที่เป็นธรรมคิดดูสิ ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม การที่ไปแล้วไปฝรั่งเศสและเอาผ้าขาวม้าเนี่ยมาทำเป็นผ้าพันคอเนี่ย มันเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่กล้าหาญมาก และเป็นมิติที่ไม่เคยคิดว่าจะใช้วิธีนี้เพื่อมาโปรโมท ส่วนหนึ่งของประเทศไทยผ้าขาวม้าไทยยังไงก็เป็นวัฒนธรรมไทยดั้งเดิม ถ้าสมมุติว่าอินเดียหรือว่าศรีลังกา หรือประเทศทางมุสลิมที่ใช้สโลงเป็นการแต่งตัวแล้วก็แต่งใส่ชุดสโรงแล้วก็เดินไปต่างประเทศไปเยี่ยมเยียนหรือไปพบปะผู้นำประเทศอื่นนั้น มันก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งไม่ใช่เหรอ แล้วจู่ๆท่านก็ยอมมาที่จะพบปะกับ โก้ พระนคร ควายเผือก ของพ่อเลี้ยงเจ แสดงท่านลงทุนมากท่านพร้อมที่จะทำให้ควายไทย โดยเฉพาะควายสวยๆแบบนี้ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้ได้ ท่านผู้ชมครับคนที่เป็นผู้นำประเทศแล้วเวลาไปต่างประเทศด้วยพบปะพูดจาประชุมแล้วก็ไปขายประเทศไทยเนี่ย ผมชอบ ชอบมากเลย เพราะว่าเขาได้ทำงานอย่างเต็มที่ แล้วท่านรู้หรือเปล่าว่า ผมไม่อยากจะเปรียบเทียบอันนี้เพราะถ้าเปรียบเทียบไปแล้วเดี๋ยวผมก็โดนแดกดันอีก สมัยรัฐบาลลุงตู่นั้นรัฐบาลลุงตู่ก็ไปต่างประเทศบ่อย แต่เวลาลุงตู่ไปต่างประเทศทีไรเนี่ย ไป ทีไรประเทศไทยเสียเงินทุกที <laughs> เสียเงินเรื่องอะไรท่านผู้ชม เสียเงินเรื่องที่ เมืองนอกเขารู้ว่าจุดอ่อนลุงตู่ก็คือว่ามาจากการปฏิวัติ ลุงตู่ก็ต้องการที่จะเอาอกเอาใจพวกนั้น ไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หรือโจไบเดน พอเขาบอกให้ช่วยซื้ออาวุธหน่อยลุงตู่ก็เซ็นซื้อหมดยอมรับหมดซื้อหมดทุกเจ้า เพื่อลุงตู่ไปเมืองนอกทีไรเนี่ยประเทศไทยต้องจ่ายเงินค่าอาวุธเป็นพันพันล้านเป็นหมื่นล้านท่านผู้ชมนี่ไม่ได้พูดจาแดกดันนี่คือความจริงที่มีหนึ่งเดียว เรามองทุกอย่างให้ดีนะครับ ทีนี้ ท่านผู้ชมครับ นายกเศรษฐาเนี่ยเขาขึ้นมาเป็นนายกได้ เขารู้ข้อจำกัดของเขา ข้อจำกัดข้อแรกก็คือว่าพรรคเพื่อไทยหานายกไม่ได้ เขาเป็นตัวเลือกที่เหมาะที่สุด ทำไมเขาจะไม่รู้ล่ะ ทำไมเขาจะไม่รู้ว่าเขาไม่มีฐานเสียงเลย แต่ที่ผมต้องชมเขาว่าทั้งที่เขารู้อยู่แล้ว และเขาก็รู้อยู่ว่าใครเป็นเจ้าของพรรคที่แท้จริงคือทักษิณชินวัตรก็สังเกตจากที่ งานชุมนุมที่เชียงใหม่ที่เขานั่งข้างทักษิณเขาก็รู้อยู่แล้ว ว่าเจ้าของรัฐบาลนี้ก็คือนายกตัวจริงชั้น 14เขาคงไม่ได้คิดอะไรมากหรือถ้าเขาคิดมากเขาก็กล้ำกลืนเอาไว้เพราะว่าในเมื่อเขารับตำแหน่งเป็นนายกแล้วเขาต้องทำให้ดีที่สุด แล้วชีวิตเขาไม่มีอะไรที่จะทำได้ดีเท่ากับว่าเป็นเซลส์แมนขายประเทศไทย เพื่อให้นักลงทุนมาเพื่อให้นักท่องเที่ยวมา ทำไมเขาถึงเจ็บแค้นสิงคโปร์มากในเรื่อง Taylor Swift เพราะเขาดูออกว่าถ้าเขาเร็วกว่านี้สักปีหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะเจรจาเอา Taylor Swift มาเมืองไทยได้แบบที่สิงคโปร์เจรจาเพราะเขาดูออกเขาดูรู้เลย คนที่ บริหารอสังหาริมทรัพย์ อย่างเช่นบริษัทแสนสิริแล้วก็ ทำให้บริษัทเจริญเติบโตจนเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ชั้นแนวหน้าไม่ใช่คนโง่ เขาฉลาดเขาคิดเป็น ที่ผมกำลังชมเขาอยู่ว่าเขาอดกลั้นเป็นมาก ทั้งที่โดนดูถูกเหยียดหยามว่าไม่ใช่นายกตัวจริง แต่ท่านผู้ชมครับเขาเป็นนายกที่มาอย่างถูกต้อง ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกอย่าง และผมเชื่อว่าแม้กระทั่งทักษิณชินวัตรถึงอยากจะเปลี่ยนเขาใจแทบขาดก็ไม่กล้าจะเปลี่ยนเขา เขาเป็นนายกคนแรกที่ผมต้องชมเขาถ้าผมจำได้ไหมเขาลงไปสู่แฟลตทหารชั้นผู้น้อย เขาไปใส่ใจเรื่องต่างๆพวกนี้ เขาพยายามกระจายตัวเขาเองลงไป ให้สู่คนไทยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นลงไปพูดจานั่งสำล้อเอ่ยทำโน่นทำนี่เข้าไปใกล้ชิดประชาชน เอาล่ะจะว่าเขาเสแสร้งก็ไม่เป็นไร แต่ว่าอย่างน้อยที่สุด อย่าไปว่าเขาเป็นเซลส์แมนในประเทศไทย ทุกคนในประเทศนี้ต้องเป็นเซลส์แมนให้ประเทศไทย ท่านผู้ชมครับ ให้โอกาสเขา อย่าไปมองเขาในแง่ลบ ผมยังไม่เคยเห็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคนไหนเลย ที่ออกไปนอกประเทศแล้วไปขายประเทศไทย แบบอย่างที่เศรษฐาทวีสินขายครับ ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันนะผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม